เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลงในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆคล้ายกับลูกโป่ง ที่เรา เป่าลมเข้าไป สมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆกลวงภายใน คล้ายเป็นท่อ ท่อแก้วท่อเพชรใสๆ คราวนี้เราก็รวมใจของเรานะ ให้กลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับแล้วก็ที่ตื่น อีกทั้งเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ท่านเริ่มต้นหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของท่านตรงนี้ และพอถูกส่วนก็ได้บรรลุ มรรคผลนิพพาน ในเบื้องต้นจะเห็นเป็นดวงใสๆลอยขึ้นมา ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งไปกว่านี้ แล้วแต่ กำลังบารมี ที่ไม่เท่ากัน หรือบางทีก็คล้ายกับ ฟองไข่แดงของไก่ โตเท่าขนาดนั้น แต่ว่าจะใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านั้น แต่ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญกัน ธรรมดวงนี้เนี่ย พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านสมมติบัญญัติเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค คือต้นทางของพระ อริยเจ้า ต้นทางอริยมรรค ทางไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า จะต้องหยุดใจที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้ และต้องเห็นดวงใสๆเป็นเบื้องต้น แล้วการเดินทาง เข้าไปสู่ภายในจะเริ่มขึ้น เป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค ซึ่งจะทำให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่ในแง่การปฏิบัติจริงๆเราแค่ทำความรู้สึกไว้ที่ กลางท้อง ในบริเวณที่เรามั่นใจว่าตรงนี้แหละฐานที่เจ็ด แต่ไม่ต้องไปมัวควานหาฐานที่เจ็ด ทำความรู้สึกตรงนี้ แล้วก็กำหนดบริกรรมมณีมิตขึ้นมา ในใจเบาๆสบายๆเพื่อเป็นหลักยึดของใจ หรือจุดเชื่อมโยงใจของเราเนี่ย ให้ไปหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นจุดเชื่อมโยงใจอย่างนี้ ใจจะได้ไม่ซัดส่ายไปคิดเรื่องอื่น ซึ่งเป็นเรื่องภายนอก ไม่เกิดประโยชน์อันใด เพราะไม่ใช่เป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ สลัดตนจากทุกข์ไม่ได้ ไม่ใช่เป็นหนทางที่เข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นต้องกำหนดบริกรรมนิมิตไว้ตรงนี้ จะเป็นดวงใสๆก็ได้ จะเป็นพระแก้วใสๆก็ได้ จะเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็ได้ หรือโดยเฉพาะวันนี้นะ เป็นวันคล้าย วันละสังขารของคุณยายอาจารย์ของเรา มหารัตนอุบาสิกาจารย์โกนกยูง เราจะตามระลึกนึกถึงท่าน ที่ท่านได้ สืบทอดวิชาธรรมกาย มาถ่ายทอดให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้ ได้สร้างวัดพระธรรมกาย และทุกสิ่งที่มี ให้เราได้ใช้ สถานที่นี้ ทำความเพียรเพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว และเป็นที่ ที่เราจะได้ สร้างบารมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น ให้เราได้เป็นผู้มีบุญมากๆ เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นวันครบ หกปี ในการละสังขารของท่าน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถ้าท่านมีชีวิตอยู่ก็จะอายุได้ เก้าสิบแปด ปี เราจะถือโอกาส ในวันนี้เนี่ย ระลึกนึกถึงท่านไว้ที่กลางกายก็ได้ นะลูกนะ จะนึกถึงภาพคุณยายอาจารย์ของเรา ในอิริยาบถสมาธิ ที่เราคุ้นเคย นึกถึงท่านไว้กลางกาย แทนบริกรรมนิมิต สามอย่างดังกล่าวก็ได้ ให้ต่อเนื่องกันไป อย่างสบายๆ และกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ให้เสียงคำภาวนาสัมมาอรหัง ดังออกมาจากกลางท้องของเรา บริเวณที่เรานึกถึงภาพคุณยายอาจารย์ ที่ท่านนั่ง หลับตาเจริญสมาธิภาวนา แบบที่เรานั่งอย่างเนี้ย หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา จะขนาดใหญ่เล็กแค่ไหนก็ได้ นึกถึงภาพท่านให้ต่อเนื่องกันไป ให้มีสติ อยู่กับท่าน จับภาพ คุณยายอาจารย์เอาไว้ อย่างสบายๆให้สม่ำเสมอต่อเนื่อง ไม่ให้ขาดตอนเลย เรามาทันยุคของคุณยายอาจารย์เนี่ย การนึกถึงภาพท่านเนี่ย จะง่าย ยกเว้นใครที่เข้าถึง หรือคุ้นเคยกับดวงใสๆองค์พระใสๆหรือพระเดชพระคุณหลวงปู่เราก็จะเอาอย่างนั้นไป ก็ได้ แต่ถ้าใครจะระลึกนึกถึงคุณยายอาจารย์ของเรา ในวาระพิเศษ ที่ครบหกปีในวันละสังขารของท่าน ที่ท่านอุทิศชีวิตสละชีวิต ที่จะศึกษาวิชาธรรมกาย ปราบมารกับพระเดชคุณหลวงปู่ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งไม่มีสอง แล้วก็มาสร้างวัด ให้พวกเราได้สร้างบารมีเมื่อท่านอายุได้หกสิบปี ไม่เคยว่างเว้น จากการสร้างบารมีเลย จากการถ่ายทอด ให้กับลูกหลานของท่าน ที่จะให้บรรลุธรรมกาย จนวาระสุดท้าย ซึ่งตรงกับวันที่สิบกันยายน สองห้าสี่สามนี้ แล้วก็ระลึกนึกถึงท่าน อย่างสบายๆใจเย็นๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้ ระลึกนึกถึงท่านเป็นอารมณ์เหมือนทั้งวัน ด้วยใจที่ผ่องใส มีความเคารพเลื่อมใส ในข้อวัดปฏิปทาคุณธรรม คุณวิเศษ และด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน ปฏิบัติธรรมเป็นปฏิบัติบูชา ถวายบุญนี้ให้แก่ท่าน หรือใครสร้างมหาทานบารมี จะถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน หรือจะตั้งกองกฐินถวายท่าน ก็ได้ ก็แล้วแต่ว่า เราสมัครใจที่ จะทำบุญกับท่าน ในรูปแบบใด แต่จะทำให้ท่านอย่างไร ผู้ที่ได้คือเรา เราคือเป็นผู้ที่ได้บุญ กับคุณธรรมที่มีความกตัญญูกตเวที ได้ตามระลึกนึกถึงท่านแม้ท่านละสังขารไปแล้ว ยังได้ทำบุญและปฏิบัติบูชา ทำแก่ท่าน ก็ถือว่า เราเป็นลูกหลานแก้วของท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้จะให้วันเวลา ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้ จำกัดเหลือเกิน คู่แข่งที่แท้จริงของเรา ก็คือเวลา เวลาของชีวิต อยู่ในยุคมนุษย์อายุขัยเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า ปี มีเวลาไม่มาก นี่คือคู่แข่งที่แท้จริง เรากำลังสร้างบารมีแข่งกับเวลาของชีวิตนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้น ก็ให้ทำให้ถูกหลักวิชา ดังที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้น ขอให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ